คุณผู้สร้างฮะ คุณจะแค่เปลี่ยนกรอบไม่ได้นะฮะ คือคุณต้องเปลี่ยนหน้าปกด้วยสิฮะ คือคุณจะ บ่นบ่นบ่น บ่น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  นึกคำไม่ออกก็พูดว่าบ่นเพราะเราบ่น <laughs> โอเคโอเคโอเคกิจกรรมมาแล้วเล่นเลย โอ้ แล้วก็สุขสันต์วัน Easter egg ฮะทุกคนฮะ สุขสันต์วัน Hunter วัน Easter egg Saint Patrick Day วันโชคลาภฮะ ไม่ออกไปแล้วฮะ เพราะว่า ก็เหมือนกับนายกเทศมนตรีก่อนหน้านี้ฮะ ออกยากมากเลยฮะ <laughs> ล้อเล่น มี The Hunt ฮะ เป็นกิจกรรมล่า Easter egg ครับ ล่าไข่ อันนี้จะเป็นล็อบบี้ฮะ เหมือนกิจกรรม ไม่รู้ฮะ เวลานึกเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนกิจกรรมอันนี้ ปีใหม่อะฮะ ทุกคนฮะ นี่ก็ได้อ่ะ อันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่อะไรเงี้ย นี่เหมือนกัน ส่วน shop ฮะ ทุกคนนะ เอาอยู่ไหนอะเฮ้ย อีนี่จะถีบเลย shop มานี่ เอา เอ้ย ผู้สร้างมันยังสร้างไม่เสร็จหรือไงฮะ เดี๋ยว แล้วไหนอะ coming coming ลีลาโซ โอเค มีคำนี้แสดงว่ามันต้องยังไม่เสร็จ เอาล่ะ งั้นเราไปหาไข่อีสเตอร์ก่อนดีกว่า มาเริ่มสดเลย ไม่รู้มันอยู่ไหนบ้างเนี่ย แล้ว map ไม่เล็กแล้วนะ ใหญ่เบ้อเลอเธอเฮ้อเฮ้อ อันนี้แค่ที่ล็อบบี้นะ อ๋อมีบอกอยู่ว่าข้างล่างจะได้จากที่ไหน นี่ฮะ ดูล็อบบี้ก่อน ล็อบบี้มี 1 2 3 4 5 5 ตัว 5 ตัว 5 ไข่ Medium of Spawn เหรอ แปลว่าอะไรทุกคน เออฮะ Look over endless mode อะไป endless mode ก่อนทุกคน มันจะไม่มีจริงหรอ ไม่มีจริงหรอ ไม่มี ดูตามซอกตามซอยฮะ ดูตามซอกตามซอย เพื่อ ผู้สร้างจะเหลี่ยม เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย ประหลาด เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ เออ ไม่ มันมีเขียนว่าสปาสปาอะไรสักอย่างด้วย มั้ง นั่นไง Endless Mode โอ้โห ไข่ เห็นบอกว่ามันจะมี map ใหม่มาด้วยไม่ใช่เหรอไหน map ใหม่อยู่ไหน ไม่เป็นไร เก็บคลิกครับได้แล้ว Green State Egg <laughs> โอเค ไข่ใบใหญ่อยู่เด้ไข่ใบใหญ่ดูเด้ เพื่อไข่ก็ใบใหญ่อยู่นะ มันอยู่แถวนี้แหละ มันไม่ไปไหนหรอกเพราะเนี่ยมันสุดล็อบบี้แค่นี้เอง ตามเพื่อนไปดิ เอาขึ้นไปเล่น <laughs> โอ้ ทุกคนอันนี้คือเราต้องหลังจากรีวิวไททันอันนั้นไปอะนาฬิกา ผมเอาไททันนาฬิกาไปได้เป็นไททันดิวแมนเพื่อ ผมอยากลองไททันดิวแมนแล้วคราวนี้ มันมีคนให้อันนี้มาสอง ตัวนี้เนี่ยสองตัวเนี้ย แล้วผมไม่ได้จะให้เขาไงจะกด ดิวอะสีแดงอะสีแดงอะ ตรงเทรดอะ แล้วผมดันไปกดเขียว แล้วตอนนั้นพอผมกดแล้วผมคิดว่าผมกดสีแดงใช่ป่ะ ก็เดินไปกินน้ำกลับมา <laughs> เห็นความเศร้า มันหายไปแล้ว โนนะ เดี๋ยวให้มาเรียกของคืนได้ แบบเกิดเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย หาใหม่ไม่ได้ ได้แต่ทำใจ ไม่เจอเลยอะทำไมอะทุกคนมันเครือ มันเคือง มันเป็นจังไส มันอยู่ใดเด้มันอยู่ใสเด้ ไม่มีหารอบๆเครื่องหรืออะไรอย่างนี้ ไข่มันก็ใบใหญ่อยู่นะทำไมเราหาไม่เจอ ตายเหอะ โอ้ย มันไม่ลงหุ่นนะ เราเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไข่สีแดงเหมือนจะอยู่สถานที่ที่มีสีแดง มันน่าจะต้องอยู่ใกล้ๆกับเอเลสใช่เปล่า มีเปล่า ก็มันต้องอยู่ใต้ลาวานี้แน่นอน มันลงไป เพื่อนมาเอียบอะไรตรงนี้ ไม่มีฮะทุกคน ผมแนะนำให้ไปหาคลิป หาไข่ Easter egg แทนแล้วกัน เฮ้ย ได้เลเบคอนมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ น่าให้นี่คือโอเคนะ เราจะหากำไรจากเลเบคอนให้ได้ทุกคน รอบนี้อ่ะเขาถอดเลเบคอนเราจะไปเอาเลย คือมันจะมาเร็วๆนี้เพื่อน เราหาได้2อันเราปลดอะไรได้บ้าง ไม่ได้ 5ฟองแรก ได้โชค 10ฟอง ได้คุด ได้ วุฒ เหรียญ เดี๋ยวนะ ทำไมอันสุดท้ายมันได้ไข่ไปด้วยอะเอาไปทำอะไรนะ ผมแนะนำนะ ไม่ต้องดูคลิปนี้ ไม่ดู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 ให้จบ ดูคลิปนี้เสร็จ มาเลย ไปดูคลิปหาไข่เลยไป <laughs> หาไม่เจอแน่นอน เดี๋ยวก็ต้องไปดูเหมือนกันเนี่ย ดูช่องที่เขาทำ รู้แต่มันเพิ่งมาใหม่อะสิ มันต้องรอสักวันสองวันน่ะ มันถึงจะมีคน มาทำคลิปแนวเนี้ย เอามาก็ได้เพื่อน เดี๋ยวไปหากำไรต่อได้ เร็ว ทักช้า จะหาไข่ต่อแล้วเนี่ย ช่างมัน ไม่ <laughs> เป็นตัวน้องเก่งก็ช่างมัน แต่จะบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ไปซื้อมาจากใคร มันไม่ใช่สินค้ามือสองเพราะเราซื้อจากช็อปเราเติม ดังนั้น มันมีในคลิปอยู่ มันมีในคลิปอยู่ บวกทำไม ตอนแรกก็ดีอยู่แล้ว ถ้านายเอาไฮ